วันนี้ทาง YouTube ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ จะพาไปพูดถึงเรื่องราวของ นักเตะที่ต้องบอกว่าเป็นทั้งขวัญใจ เป็นทั้งคนที่เคยถูกตำหนิโดนด่าว่าไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าเราจะมาดูกันครับว่าเพชรที่รอการเจียระไนปัจจัยอะไรบ้างครับที่จะทำให้มิเคโลมูดริกเฉิดฉายในสีเสื้อเชลซี ซึ่งก่อนจะไปรับฟังนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคอนเทนต์อื่นๆสำหรับเพชรที่รอการเจียระไนนะครับ อย่างมิเคโลมูดริก คือคนที่มากไปด้วยพรสวรรค์และความสามารถ แต่ก็ยังฝึกฝนด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องหรือเหมาะสม จึงไม่สามารถแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ คนคนนั้นที่เราพูดถึงก็คือมิเคโลมูดริกครับนักเตะทีมชาติยูเครน เขาเพิ่งทำประตูชัยในเกมนัดสำคัญนะฮะทำให้ยูเครนเนี่ยผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายได้ ซึ่งเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าทางมิเคโลมูดริกเนี่ยสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับชัคตาโดเนตเขาคือนักเตะที่มากความสามารถด้วยทักษะการเลี้ยงบอล สปีดความเร็ว การจบสกอร์ เรียกได้ว่ามูดริกเนี่ยเป็นทุกอย่างที่สามารถพัฒนาเป็นปีกระดับโลกได้ และเราก็คิดว่าเขาน่าจะทำได้ดีกับเชลซีเช่นกัน แต่มันไม่เป็นอย่างที่หลายคนคาดหวังครับ เมื่อฟอร์มการเล่นของเขากับเชลซียังห่างไกลกับการที่จะเป็นปีกระดับโลก การดวล1ต่อ1กับคู่ต่อสู้ การสัมผัสแรกในจังหวะจับบอล สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเคยทำมันได้อย่างไร้ที่ติ ซึ่งการเล่นกับเชลซีเนี่ยดูมันจะยากไปซะหมดนะครับ เขาจบฤดูกาลแรกกับเชลซีในลีกสูงสุดของอังกฤษ ด้วยการทำไปเพียงแค่2แอสซิสต์ และยังทำประตูไม่ได้ แต่ความหวังใหม่กับฤดูกาลนี้ได้เกิดขึ้น เมื่อฟอร์มของเขาในช่วงปรีซีซั่นดูหวือหวา แถมยังสามารถทำประตูแรกในสีเสื้อเชลซีได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ประตูอย่างเป็นทางการก็ตาม แต่ก็เรียกความมั่นใจให้ตัวเขาไม่น้อยนะครับ แล้วก็แฟนบอลหวังว่าเขาจะทำได้ดีขึ้นในฤดูกาลนี้ ปัจจุบันถึงแม้ว่าฟอร์มมูดริกจะยังขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ถ้าความคาดหวังคือการที่เขามีความพัฒนาขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าตอบรับความคาดหวังได้ไม่น้อยเลย จากสถิติในการลงเล่น 30 เกมในทุกรายการ เขาทำไปได้ถึง 6 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ ด้วยการเซ็นสัญญายาวถึง 8 ปีครึ่งของสโมสร ซึ่งทางสโมสรก็มองว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญ และเป็นโปรเจกต์นักเตะอายุน้อยของทีม วันนี้เราจึงขอนำเสนอ 4 ปัจจัยนะครับ ที่จะทำให้มิเคโลมูดริกพัฒนากลายเป็นนักเตะระดับโลกให้กับเชลซี อย่างแรกนะครับก็คือโอกาสในการลงเล่น อันนี้สำคัญมากนะฮะต้องมีโอกาสในการลงเล่นก่อน เริ่มจากสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุด และอาจจะเริ่มแก้ไขได้ในทันทีนะครับ ก็คือโอกาสที่มูดริกได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ การ drop นักเตะในช่วงที่ฟอร์มไม่ดี การ drop นักเตะในช่วงฟอร์มไม่ดี และไม่สามารถสร้างประโยชน์ต่อทีมได้เพียงพอ มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่หลายต่อหลายครั้งที่มูดริกทำผลงานได้ดี หรือแม้กระทั่งทำประตูได้ มีส่วนร่วมกับประตู เราก็คงต้องให้เขาออกสตาร์ทในเกมต่อๆไป แต่สำหรับกุนซืออย่างมาริโซ โปเชตติโน่กลับให้เขาเริ่มต้นเกมด้วยการนั่งเป็นตัวสำรองซะอย่างนั้น จึงได้รับเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลไม่น้อย ว่าถ้าไม่ให้มูดริกลงเล่นอย่างต่อเนื่องแล้วเขาจะพัฒนาต่อได้อย่างไร ด้วยสถิติลงเล่น30เกมแต่กลับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียง14เกมเท่านั้น ซึ่งยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งจำนวนเกมที่ได้ลงเล่นด้วยซ้ำนั่นจึงบอกได้ว่าถ้ามูดริกได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเขาคงจะพัฒนาขึ้นจากนี้ไม่มากก็น้อย อย่างที่2ก็คือมูดริกเนี่ยกับความเข้าใจเกมนะครับ เรื่องทักษะหรือฝีเท้าของมูดริกเนี่ยแน่นอนเขาไม่เป็น2รองใครในทีมอย่างแน่นอน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเข้าใจในเกมหรือรูปแบบของแผนการเล่น เราคงเห็นว่าทุกครั้งที่เขาได้บอลเนี่ยมักจะสร้างความแตกต่างได้ แต่ว่าการเคลื่อนที่หลายต่อหลายครั้งขณะที่เขาไม่มีบอลเนี่ยเราเห็นได้ว่าการมา support เพื่อนร่วมทีมหรือรับบอลจากเพื่อนเนี่ยถือว่าทำได้ช้านะครับ การขยับหาช่องว่างยังไม่เนียนตาบ้าง นั่นจึงเป็นปัญหาพอสมควรเลยครับเพราะไม่ว่ากับโค้ชชุดไหนคนไหนเนี่ย ถ้าไม่สามารถเล่นได้ตามแผนที่วางเอาไว้ ก็จะยากที่จะเล่นเข้ากับระบบของทีมนะครับ ถ้าเขาสามารถปรับปรุงในจุดนี้ให้ดีขึ้นได้เนี่ยนั่นจะทำให้สามารถต่อยอดไปยังทักษะอื่นๆได้เช่นกัน อย่างที่3ก็คือให้เวลาในการพัฒนากับตัวมูดริกนะครับ ทางเซฮิพอลคินนะครับผู้จัดการทั่วไปของอดีตต้นสังกัดมูดริกอย่างชัคตาโดเนต เขาเคยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการจะงัดฟอร์มเก่งของมูดริกออกมาให้ได้ครับ เขาบอกว่าผมสามารถพูดได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนใครและเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่ดีที่สุดแต่คุณต้องลงทุนกับเขาครับไม่ใช่แค่เรื่องเงินครับแต่เป็นเรื่องของเวลาที่ทีมงานของสโมสรจะต้องให้กับเขา ถึงแม้สิ่งนี้จะเป็นอะไรที่การันตีความแน่นอนไม่ได้ว่ามูดริกเนี่ยจะพัฒนาไปถึงจุดที่เชลซีหรือแฟนบอลพอใจได้นะครับ แต่ดูจากศักยภาพที่เขามีเนี่ย มูดริกเป็นหนึ่งในนักเตะของเชลซีซึ่งถ้าบอร์ดบริหารทีมงานสตาฟโค้ชรวมถึงแฟนบอลให้เวลากับเขาเนี่ยแล้วท้ายที่สุดจะสามารถเรียกศักยภาพสูงสุดออกมาใช้ได้ดีลนี้คงจะคุ้มค่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ อย่างสุดท้ายก็คือบทบาทและตำแหน่งการเล่นที่มันใช่นะครับ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมากับชัคตาโดเนตเนี่ยเขามักจะทำได้ดีกับตำแหน่งปีกแล้วก็ลงเล่นในตำแหน่งนั้นเสมอมา แต่ด้วยพื้นที่การเล่นของลีกอังกฤษเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่ากับลีกยูเครนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงต้องปรับตัวอย่างมากเพราะมีหลายๆเกมเนี่ยความเร็วของเขาไม่สามารถนำมาใช้กับลีกอังกฤษได้ทุกจังหวะ ทักษะแล้วก็การตัดสินใจในเวลาอันสั้นจึงสำคัญมากๆนะครับ แต่หลังๆที่ฟอร์มของเขาดีขึ้นและสามารถทำประตูได้นั้นเนี่ยหลายๆ ครั้งมาจากการที่เขาลงมาเล่นในบทบาทในตำแหน่งกลางรุกนะครับ ด้วยการที่เขามีอิสระการมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้น และอีกหนึ่งอย่างที่ได้ค้นพบจากตัวเขาก็คือทักษะในการจ่ายบอลที่ดูจะทำได้ดี นี่คือสิ่งที่ทีมงานของโปเชตติโน่และทีมงานสตาฟเนี่ยต้องทำการบ้าน ว่าจะให้เขาลงเล่นในตำแหน่งตรงไหนนะครับ เพื่อไม่ให้ขัดกับการพัฒนาของเขา และเป็นตำแหน่งที่เขาสามารถแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ออกมาได้ในอนาคต ซึ่งถึงแม้ยังหาฟอร์มที่ยังคงเส้นคงวาไม่ได้ แต่ปีกจรวดยูเครนคนนี้ครับก็ได้แสดงถึงความทุ่มเททุกครั้งที่เขาได้ลงสนาม สไตล์การเล่นที่ดูและเพลิดเพลินตาจึงเป็นที่รักของแฟนบอลเชลซีไม่น้อยนะครับ พร้อมกับให้กำลังใจและอยากให้เขาประสบความสำเร็จกับสโมสรในอนาคตให้จงได้สำหรับมิไคโล มูดริกครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องของมิไคโล มูดริกเขาจะพัฒนาเป็นนักเตะชั้นยอดของสโมสรได้หรือไม่ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ